ยินดีต้อนรับสู่ครัวถูกใจ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
อาจารย์ยาพาสดใสทุกวันอาหารและเสียงเพลง
วันนี้นะครับ อี พี นี้ยินดีต้อนรับทุกท่าน
รายการสำคัญ เติมสุขสันต์
เข้าสู่รายการ
ด้วยรสและเสียงในครัวเตรียมพร้อมอาหารครบครันกลิ่นหอมละมุน
อาหารและเสียงเพลง ดำเนินรายการโดยกระผมอาจารย์ยาวสระบุรีศิลปินนักร้องที่ร้องเพราะไม่เพราะบ้าง
ดังฝันเคียงใจ รสชาติกลมกล่อมพร้อมเสียงเพลงรัก บทเพลงประจักษ์เติมเต็มอารมณ์
นักประพันธ์เอ้ยลิ้นจะพันกันนักประพันธ์เพลงนะครับนักจัดรายการและผู้ดำเนินรายการ
อาหารและเสียงเพลงเติมเต็มใจคน สุขทุกวินาทีที่ได้มาเจอ
อาหารและเสียงเพลง
เมนูวันนี้ทำด้วยหัวใจอาจารย์ยาวพาสดใส
นะครับ อ่ะ คอนเซปต์บอกแล้วว่าอาหารและเสียงเพลงวันนี้ผมจะขอนำเสนออาหารที่ทานกันได้ทั้งบ้าน
ทุกวัน อาหารและเสียงเพลงรายการสำคัญ เติมสุขสันต์ด้วยรสและเสียง
นะครับ จะอร่อยจะแซ่บหรืออย่างไรก็อยู่ที่ท่านจะปรุง
ในครัวเตรียมพร้อมอาหารครบครัน กลิ่นหอมละมุน
ให้เขา
ดังฝันเคียงใจ
มีรสชาติขึ้นมาเองนะครับใครชอบแบบไหนก็แบบนั้นวันนี้ผมขอนำเสนอต้มจับฉ่าย
รสชาติกลมกล่อมพร้อมเสียงเพลงรักบทเพลงประจักษ์เติมเต็มอารมณ์อาหารและเสียงเพลงเติมเต็มใจคน
ที่สามารถทานกันได้ทั้งครอบครัว
สุขทุกวินาทีที่ได้มาเจอ
น้ำลายไหลแล้วใช่ไหมล่ะ อยากรู้ใช่ไหมว่าทำอย่างไรง่ายไหมยากไหม
เมนูวันนี้ทำด้วยหัวใจร้อนหอมอบอวนควันลอยละมุน
เดี๋ยวตามผมไปในครัวเลยครับว่า องค์ประกอบของอาหารนี้มีอะไรบ้างนะครับ
เปิดเพลงบรรเลงให้ใจ ได้ลุ้น
มีส่วนประกอบอะไรบ้าง
รอยยิ้มอบอุ่นในครัวแห่งเรา
ตามผมไปดู
ในครัวเตรียมพร้อมอาหารครบครัน
อาจจะยาวหน่อย
กลิ่นหอมละมุน
ก็ดูเอาหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอฝากด้วยนะครับทุกท่าน
ดังฝันเคียงใจ รสชาติกลมกล่อมพร้อมเสียงเพลงรักบทเพลงประจักษ์เติมเต็มอารมณ์
เชิญเลยครับ เห็ดหอม เห็ดหอมจะใช้เห็ดสดหรือว่าเห็ดฟางแห้งแล้วก็มาแช่น้ำสักประมาณยี่สิบนาทีนะครับ กระดูกหมู กวางตุ้งฮ่องกง หัวไชเท้า อันดับแรกเลยเราต้องมานะครับตำกระเทียม พริกไทยนะครับ ใส่ปริมาณ พอเหมาะกันนะครับกระเทียมพริกไทย สร้างนะครับรสชาติให้มีความ อร่อยและ พริกไทยก็จะสร้าง ความ หอมของพริกพริกไทย เสร็จเรียบร้อยนะครับตักมาพักไว้ก่อน พักมันพักไว้ก่อน ครับนี่เมื่อเราตำ กระเทียมพริกไทยแล้วเราก็จะมาดูเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็มี ผงปรุงรส ผงปรุงรสเราก็จะมี ซีอิ๊วขาวนะครับเพื่อสร้างสีสัน มีซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับแล้วก็ เอ่อ ซีอิ๊วดำ สุดท้ายตบด้วยซอสหอยนางรมและนี่ก็คือ เครื่องเครื่องปรุงต้นๆนะครับเราอยู่ที่ว่ารสชาติ และสีสันนะครับซอสนี้จะสีจะ แยกกันไม่ออกนะครับเพราะว่าผมแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนนะครับการ ปรุงนะครับ กระชายวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน มาเริ่มผัด นะครับกระเทียมพริกไทยให้หอมๆก่อน เสร็จแล้วเราก็นำ พอกระเทียมกับพริกไทยนะครับเริ่ม จะเหลืองแล้ว ก็ใส่หมูลงไปผัด เป็น กระดูกหมูนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นแบบสามชั้นก็ได้ก็แล้วแต่ถนัดแต่จะชอบ จะเป็นไก่เป็นน่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่า กระดูกหมูนะครับ เอ่อเขาเรียกว่า ให้เขาได้ที่ ไม่จำเป็นต้องสุก กระดูกหมูใกล้ที่ ใกล้ที่แล้วนะครับต่อไป ต่อไปใส่หัวไชเท้า การที่เราจะทำขึ้นช่ายให้อร่อยเราต้องนำผัด นำผัก มาผัด เพื่อจะได้กลิ่นจาก พริกไทยแล้วก็กระเทียม อันนี้เราทำปริมาณเยอะไปก็เลยกระทะมันใบใบช่วยนะครับ ตามหลักแล้วเราก็ต้องมีภาชนะที่ใช้พวกกระทะพวกหรืออะไรที่ใบใหญ่ๆเนาะ เสร็จ เสร็จแล้วก็ตามด้วย กวางตุ้งจีน ผัก ของ ที่เราจะทำต้มจับฉ่ายมันอยู่ที่ว่าเรา จะใช้ผักอะไรก็ได้นะครับที่เราชอบ อะไรที่เป็นผัก ที่สมควรกับการทำจับฉ่ายได้หมดนะครับจะเป็น ผักกาดขาวนะครับกะหล่ำปี นะ หรือท่านชอบคะน้าก็ใส่คะน้าไป ผัดลงไปเรื่อยๆ ตามด้วยผักกวางตุ้ง ที่เรา นำมาลวกน้ำจิ้มหรือทำ ผักกาด ผักกาด ต้มจืด ใส่ลงไปนะครับผัด ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะ ใช้วิธีนะครับทัพพีสองอันนะครับ กลับไปกลับมา แบบนี้ กลับไปกลับมา เราต้องเตรียมหม้อไว้ด้วยนะครับ เราต้องเตรียมหม้อไว้เพื่อถ่ายตรง ตอนที่เราจะนำ พวกนี้ลงไปตุ๋น หลังจากนั้นนะครับ นี่คือ เห็ดหอม ใส่เห็ดหอมแล้วเราก็ลงเครื่องปรุงไปเลยนะครับ นี่คือซอสหอยนางรม ซึ่งผม วัด ปริมาณไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำใส่ทำไมเพื่อให้ สร้างสีสัน และนี่ก็คือซีอิ๊วขาว ติดตามด้วย ซอสปรุงรสฝาเขียว หลังจากนั้นเราก็จะทำการคนไปคนมาให้ทั่วกันนะครับ เพื่อให้สุก แบบ ไม่ต้องสุกมาก
ปิดท้ายวันนี้ด้วยคำแห่งใจ สุขกายสบายสุขใจเสมอแล้วพบกันใหม่ ใต้เสียงเสนออาหารและเสียงเพลง ยังรอเธออยู่
ผัดให้ผักเขาเด้งเด้ง
เสียงเพลงรักบทเพลงประจำเติมเต็มอารมณ์อาหารและเสียงเพลงเติมเต็มใจคนสุขทุกวินาทีที่ได้มาเจอ รสชาติกลมกล่อม
ผัดให้ผักเขาเด้งนะครับผักเขาแค่สะดุ้งสะดุ้ง ขึ้นมา
อารมณ์อาหารและเสียงเพลงเติมเต็มใจคนสุขทุกวินาทีที่ได้มาเจอ อาหารและเสียงเพลงเติมเต็มใจคนสุขทุกวินาทีที่ได้มาเจอ
ผงปรุงรส ท่านชอบ เอาแค่สะดุ้งสะดุ้ง ขึ้นมา ผงปรุงรส ท่านชอบ ใส่ผงปรุงรสแบบ ที่ชูท่านชูก็ใส่ไปนะครับแต่ท่านใดไม่ทานก็ไม่เป็นไร นี่ก็จะเริ่มมีสีสัน อันนี้เริ่มมีสีสันนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายลง หม้อนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายลงหม้อ
แม่ครัวแห่งเรา ในครัวเตรียมพร้อมอาหารครบครัน กลิ่นหอมละมุนดังฝันเคียงใจ รสชาติกลมกล่อมพร้อมเสียงเพลงรัก บทเพลงประจักษ์เติมเต็มอารมณ์ อาหารและเสียงเพลงเติมเต็มใจคนสุขทุกวินาทีที่ได้มาเจอ ปิดท้ายวันนี้ด้วยคำแห่งใจ สุขกายสบายสุขใจเสมอแล้วพบกันใหม่ด้วยเสียงเสนออาหารและเสียงเพลงยังรอเธออยู่ รสชาติกลมกล่อมพร้อมเสียงเพลงรัก บทเพลงประจักษ์เติมเต็มอารมณ์ อาหารและเสียงเพลงเติมเต็มใจคนสุขทุกวินาทีที่ได้มาเจอ
ครับตอนนี้ผมก็ได้ถ่าย เอ่อ จับฉ่ายที่ผัดเมื่อสักครู่นะครับ ลงหม้อแล้วนะครับ เราก็จะรอเวลาให้เขาเดือด กับการตุ๋นไปเรื่อยๆ แรกๆเราก็จะใช้ไฟแรงก่อนนะครับ หลังจากที่เขาเดือดได้ที่สักพักหนึ่งเราก็ค่อยเบา เอ่อเบาไฟเป็นไฟปานกลางนะครับ ครับ ผักขึ้นช่ายที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ ต้มลงหม้อไปแล้วนะครับ แต่ว่าบางส่วน เราจะต้องเอาไว้ใส่ เวลาเราต้องการจะตักขึ้นมาทานนะครับ อย่างเช่นผมตอนนี้นะครับ ผมจะตักขึ้นมาทานนะครับ ผมก็ใส่ไปก่อน เพราะว่าผักขึ้นช่ายหรือผักชีเน้น เป็นผัก อ่อนไหวนะครับ ผักเบาบาง สร้างความ สร้าง กลิ่นให้หอมนะครับ เขามีรสชาติทำให้กลิ่นหอม เพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งเราก็ใส่ไปในหม้อ อีกส่วนหนึ่งเราก็นะครับ เอาไว้โรยหน้าแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเอารองก้นก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ เดี๋ยวผมจะตักตอนนี้นะครับ ผมหมักได้ที่ ประมาณผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ผมชิมแล้วโอเคแล้วครับ รสชาติกำลังดี เดี๋ยวลองไปดูหน้าตาตอนผมตักใส่ถ้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มจับฉ่ายกระดูกหมูนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ และถ้าจะให้อร่อยจริงๆนะครับ เราจะต้องตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่าผักจะเปื่อยยิ่งเปื่อยยิ่งอร่อยนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาของต้มจับฉ่ายกระดูกหมู วันนี้ครับผม ครับเป็นอย่างไรบ้างครับ ต้มจับฉ่ายนะครับ อาหารที่ทานได้ทั้งครอบครัวนะครับ ช่วงนี้ผมก็เสร็จจากการนะครับถ่ายทำอาหารเราก็ เข้าคอนเซปต์ต่อเลยนะครับกับรายการอาหารและเสียงเพลง วันนี้ขอนำเสนอบทเพลงที่ แสนเศร้านะครับเป็นลูกศิษย์สาว คนที่สองต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ น้องครีมศศิการนั่นเองนะครับกับบทเพลงที่ไม่ สมหวังเลยรักใครชอบใครก็ผิดหวังตลอดนะครับเลยเปรียบเทียบว่า เศษหินเศษทรายยังมีค่ากว่าเศษรักที่เขามีให้นะครับ กับบทเพลงนี้นะครับเศษรัก เศษดินนะครับจากปลายปากกาของผมอาจารย์ยาวสระบุรีมอบให้น้องครีมศศิการนะครับ สาวโตเต็มวัยแล้วตอนนี้นะครับเป็นผู้ขับร้องไปฟังว่ามีความผิดหวังอย่างไรนะครับและก็จะขอกราบลาไปด้วยบทเพลงนี้เลยทีเดียวนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายเลยนะครับขอทุกท่านมีความสุขความเจริญแล้วก็ทานอาหารอร่อยฟังเพลงให้สบายใจนะครับมีความสุขทุกคนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ไปฟังเพลงกันเลยครับ
ดิตา ไอแอคชั่น
ความรักความรักที่มีแต่เศร้า อยู่กับความว่างเปล่าปวดร้าวเหลือพันนานา เกิดมา อาภัพบุญดับอับโชคชะตา หาคนมาช่วยเยียวยารักษาหัวใจไม่มี เจ็บช้ำเจ็บช้ำไม่มีวันสิ้น เจ็บจนน้ำตารินเศษหินเศษดินยังดี ดีกว่าเศษรักจมปลักชั่วหน้าตาปี หาคนรักจริงไม่มีชีวิตนี้ ช่างระทม เจอ แต่คนหลอกลวง ช้ำสวง ดวงใจ เป็นแผล โดนเหยียบย่ำรังแก บาดแผลช้ำจน ระบม น้ำตา น้ำตา แท้ ไรเรี่ยวแรงคร่ำครวญโศกสม ฟ้าดินสั่งให้ มาตรม เตือนสมคืนคง อุรา หมดแล้วหมดแล้วน้ำตาฉันนี้ ไหลหมดสักหยดไม่มีชาตินี้เห็นที่ต้อง ลา บัวที่หยุดพักเรื่องรักไม่ขอนำพาสวดมนต์ท่องบนศึกษา ภาวนา นะโม สัง โฆ เจอ แต่คนหลอกลวง ช้ำสวงดวงใจ เป็นแผล โดนเหยียบย่ำรังแก บาดแผลช้ำจน ระบม น้ำตา น้ำตา แท้ ไรเรี่ยวแรงคร่ำครวญ โศกสม ฟ้าดินสั่งให้ มาตรม เตือนสมคืนคง อุรา หมดแล้วหมดแล้วน้ำตาฉันนี้ ไหลหมดสักหยดไม่มีชาตินี้เห็นที่ต้อง ลา บัวที่ หยุดพักเรื่องรักไม่ขอนำพาสวดมนต์ท่อง บนศึกษา ภาวนา นะโม จังโค